ลองนึกภาพตามกันนะคะ คืนวันศุกร์เวรดึกๆ แล้วก็มีเคสซึมลง ปลุกไม่ตื่นมาที่ E R ประวัติก็ไม่ค่อยชัดเจน ญาติบอกได้แค่ว่าอาจจะกินยาบางอย่างมาคำถามแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวเราเลยคือ กินยาอะไรมา แต่เอาจริง ๆ แล้วคำถามที่สำคัญกว่าอาจจะเป็น เราจะเริ่มจัดการคนไข้ตรงหน้ายังไงนะคะ
ซึ่งนั่นคือหัวใจสำคัญที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เลยครับ เราจะมาคุยกันถึงแนวทางการจัดการผู้ป่วยที่ได้รับพิษจากยา หรือ pharmaceutical poisoning โดยจะอิงจาก State of the Art Review ล่าสุดที่เพิ่งออกมาเลย เพื่ออัปเดตความรู้ให้ทันสมัย และก็นำไปใช้ได้จริงหน้างาน
ใช่เลยค่ะ เพราะเคสแบบนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย
ไม่ใช่เลยครับ
ข้อมูลจาก paper นี้ชี้ว่าเจอได้ถึง สามถึงสิบเปอร์เซ็นต์ของการ admit I C U เลยนะคะ แล้วที่น่ากังวลคือ สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของเคสกลุ่มนี้เนี่ยต้องการการดูแลขั้นสูงอย่างการใช้เครื่องช่วยหายใจหรือยาความดัน ดังนั้นการมีหลักการที่ชัดเจนเลยสำคัญมาก
หัวใจสำคัญที่paper นี้เน้นย้ำเลยก็คือ stabilize first identify later คือการรักษาประคับประคองตามหลัก A B C D นี่แหละครับ คือรากฐานที่สำคัญที่สุด ซึ่งวันนี้เราจะมาไล่เรียงกันทีละส่วนเลยว่า ในบริบทของคนไข้ได้รับพิษจากยา เราต้องมีข้อควรระวัง หรือมีแง่มุมอะไรที่ต้องนึกถึงเป็นพิเศษบ้าง
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ Airway เลย ปกติเราจะท่องกันติดปากเลยว่า G C S น้อยกว่าหรือเท่ากับ แปด ต้องใส่ท่อช่วยหายใจเสมอ ใน Chest Poisoning ดูเหมือนว่าหลักการนี้กำลังถูกท้าทาย นี่เป็นความเข้าใจที่เปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ นี่เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลย เพราะ paper นี้ชี้ว่าเราไม่จำเป็นต้องรีบใส่ท่อทุกรายนะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มที่เขาเรียกว่า sedative hypnotic toxidrome
อ๋อ คือคนไข้ที่ซึมแต่ว่าสัญญาณชีพยังคงที่อยู่
ถูกต้องครับ มี R C T ล่าสุดที่เพิ่งออกมาเลย เขาเปรียบเทียบระหว่างการใส่ท่อแบบ liberal คือตามดุลยพินิจแพทย์ กับแบบ conservative คือจะใส่ก็ต่อเมื่อมีข้อบ่งชี้ชัดเจนจริง
แล้วข้อบ่งชี้ที่ว่านี้มีอะไรบ้างคะ
ๆ ก็อย่างเช่น เอส พี โอ ทู น้อยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งที่ให้ออกซิเจนแล้ว มีภาวะช็อกหรือว่าอาเจียนต่อเนื่องครับ
เดาว่ากลุ่มที่ใส่ท่อแบบ conservative น่าจะดีกว่า แต่ไม่คิดว่าจะดีกว่าขนาดนั้น ผลลัพธ์มันต่างกันมากน้อยแค่ไหนคะ
ผลปรากฏว่ากลุ่มที่ใช้ conservative strategy เนี่ยมีอัตราการ admit I C U น้อยกว่า และที่สำคัญคืออัตราการเกิดปอดอักเสบก็น้อยกว่าด้วยครับ
โอ้โห
ข้อมูลนี้สนับสนุนให้เราเลือกใส่ท่ออย่างระมัดระวังมากขึ้น ในเคสที่ซึมลงอย่างเดียว โดยที่การหายใจและระบบไหลเวียนเลือดยังดีอยู่
นั่นหมายความว่าเราต้องเฝ้าระวังคนไข้กลุ่มนี้ใกล้ชิดกว่าเดิมมากเลยสิคะ เพราะถ้าพลาดแล้วทรุดลงไปทีหลัง อาจจะใส่ท่อยากกว่าเดิมด้วยซ้ำ
ถูกต้องครับ มันคือการ trade-off ที่ต้องอาศัยการประเมินข้างเตียงอย่างใกล้ชิด แต่ก็ช่วยให้เราเลี่ยงหัตถการที่ไม่จำเป็นได้ และในกรณีที่เราสงสัยว่าเป็น benzodiazepine overdose ก็อาจพิจารณาให้ flumazenil เพื่อเลี่ยงการใส่ท่อได้เลย ถ้าไม่มีข้อห้ามสำคัญนะครับ
ข้อห้ามที่ว่านี่ก็อย่างเช่นประวัติชัก หรือสงสัยว่ากินยากลุ่ม ที ซี เอ ร่วมด้วย
ใช่เลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ พอเราจัดการเรื่องทางเดินหายใจได้แล้ว มาต่อกันที่ B breathing ถ้าเป็นเคส opioid overdose ที่มาด้วยเรื่องหายใจช้า เรามีหลักการให้ยาต้านพิษอย่างนาล็อกโซนยังไงให้ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพที่สุดคะ
หลักการสำคัญของ naloxone คือ titrate ตามการหายใจครับ ไม่ใช่ปลุกให้ตื่นเต็มที่
อ๋อ
เป้าหมายคือให้คนไข้กลับมาหายใจได้เพียงพอ ไม่ใช่การปลุกให้ลุกขึ้นมาโวยวาย ซึ่งอาจจะทำให้เกิด withdrawal syndrome ที่รุนแรงได้
แล้วขนาดที่แนะนำคือเท่าไหร่คะ
Paper นี้แนะนำให้เริ่มที่ขนาดต่ำๆครับ คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถึง ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิกรัม ทางหลอดเลือดดำทุก สอง นาที จนกว่าการหายใจจะดีขึ้น
ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะมันเปลี่ยนโฟกัสจากการปลุกคนไข้ มาเป็นการรักษาการหายใจ ซึ่งเป็นเป้าหมายที่ปลอดภัยกว่า แล้วในเรื่อง breathing มีจุดไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษอีกไหมคะ
มีครับ มีจุดที่น่าทึ่งมากคือ ถ้าเราเจอคนไข้ที่ เอส พี โอ ทู อยู่แถวๆ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ตลอดเวลา แม้จะให้ออกซิเจนเต็มที่แล้วก็ตาม ร่วมกับมีอาการเขียวหรือ central cyanosis
ค่ะ
ให้เรานึกถึงภาวะ methemoglobinemia ซึ่งอาจเกิดจากยาบางชนิด เช่นไลโดเคนหรือ dapsone
แล้วการรักษาก็คือ
การรักษาจำเพาะคือการให้methylene blue ครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ต้องนึกถึงไว้เสมอในสถานการณ์แบบนี้
เมื่อเราจัดการเรื่องทางเดินหายใจและการหายใจให้คงที่แล้ว ปัญหาที่มักจะตามมาติดๆและอันตรายไม่แพ้กันก็คือ ระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลว มาถึง C circulation กันบ้าง ในเคส poisoning ภาวะช็อกนี่มันมีกลไกที่ซับซ้อนกว่าปกติยังไงบ้างคะ
ซับซ้อนกว่ามากครับ สาเหตุของช็อกใน poisoning มีได้หลายกลไกเลย อาจจะเกิดจาก hypovolemia หรือภาวะขาดสารน้ำ อย่างในพิษจากลิเธียมที่ทำให้ปัสสาวะออกเยอะ
อืม
หรือเกิดจาก vasodilation หรือหลอดเลือดขยายตัว จากยาอย่าง calcium channel blockers หรือ ซี ซี บี หรืออาจจะเป็น cardiogenic shock ไปเลย คือหัวใจบีบตัวไม่ดี จากพิษของยา beta blockers ซี ซี บี หรือ ที ซี เอ
พอมีกลไกหลากหลายแบบนี้ แนวทางการรักษาเริ่มต้นของเราควรจะเป็นยังไงคะ
เริ่มต้นเหมือนเดิมครับ คือให้สารน้ำ crystalloids ก่อน โดยอาจจะใช้ POCUS ช่วยประเมินการตอบสนองไปด้วย ถ้าความดันยังไม่ขึ้น ยาที่เลือกใช้เป็นตัวแรกหรือ first line vasopressor ก็คือ norepinephrine
แต่ถ้าเจอสถานการณ์พิเศษ
ใช่ครับ ถ้าเจอสถานการณ์พิเศษ
อย่างเช่นเจอ อี ซี จี ที่ผิดปกติใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ถ้าเราเห็น อี ซี จี แล้วเจอ wide Q R S tachycardia ร่วมกับความดันต่ำ นี่คือภาวะฉุกเฉินที่ต้องคิดถึง sodium channel blockade ทันที ซึ่งเจอบ่อยในพิษจาก ที ซี เอ หรือ diphenhydramine
แล้วการรักษาก็คือ
ต้องให้ Sodium bicarbonate แป แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ขนาด หนึ่งถึงสอง มิลลิลิตรต่อกิโลทันทีครับ
การให้ไบคาร์บอเนตนี่มันเข้าไปช่วยได้ยังไงคะ
เป้าหมายคือการทำให้เลือดเป็นด่างเล็กน้อยครับ ซึ่งจะช่วยลดการจับของยาที่ตัวบล็อกโซเดียม channel และทำให้ตัวยาหลุดออกจากช่องโซเดียมได้ดีขึ้น ช่วยให้ตัว Q R S ที่กว้างอยู่แคบลง และระบบไหลเวียนเลือดดีขึ้น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
หรืออีกสถานการณ์คือ ถ้าเป็น cardiogenic shock จาก C C B หรือ B B overdose ต้องคิดถึงการรักษาที่เรียกว่า HIET
High dose
Insulin Euglycemia Therapy ครับ ต้องนึกถึงให้เร็วหน่อย และถ้าทั้งหมดนี้ยังไม่ตอบสนอง หรือที่เรียกว่า refractory shock ก็ต้องคิดถึง V A E C M O ครับ
โอ้โห มีรายละเอียดที่ต้องนึกถึงเยอะเลยนะคะใน C V Risk แล้ว D disability กับ E exposure ล่ะคะ มีอะไรที่ต้องเน้นเป็นพิเศษไหม
สำหรับ D disability ประเด็นหลักคือเรื่องชักครับ การชักจากยาส่วนใหญ่มักจะหยุดเองได้ การรักษาอันดับแรกคือเบนโซไดอาซิปาม
ค่ะ
อย่างลอราเซปามหรือมิดาโซแลม paper นี้ย้ำว่าไม่แนะนำให้ยากันชักตัวอื่นเป็น routine นะครับ ส่วน E exposure หรือ environment สิ่งที่ต้องระวังคือ hyperthermia หรือภาวะตัวร้อนจัด ซึ่งเป็นภาวะฉุกเฉินเลย
อันตรายมาก
แล้วก็ทำการลดอุณหภูมิร่างกาย หรือ active cooling ทันที นอกจากนี้ยังมีการรักษาจำเพาะสำหรับบางภาวะ เช่น serotonin toxicity ก็ให้ cyproheptadine หรือ N M S ก็ให้ bromocriptine หรือ dantrolene และที่สำคัญอย่าลืมมองหาภาวะอื่น ๆ ที่อาจซ่อนอยู่ เช่น บาดแผลที่มองไม่เห็น หรือภาวะกล้ามเนื้อสลายครับ
เข้าใจเลยค่ะ พอคนไข้เริ่ม stable ในเบื้องต้นแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนการสืบค้นว่าโดนยาอะไรมา ซึ่ง paper นี้ย้ำมากว่าประวัติมักจะเชื่อถือไม่ค่อยได้ แล้วเราจะใช้อะไรเป็นหลักในการวินิจฉัยข้างเตียงคะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดข้างเตียงเลย คือการตรวจร่างกายเพื่อหา toxidrome ครับ
Toxidrome
Toxidrome คือการจับกลุ่มอาการและอาการแสดงที่จำเพาะกับยากลุ่มต่างๆ เพื่อช่วยจำแนกกลุ่มยาที่เป็นสาเหตุได้ตั้งแต่เนิ่น
ถ้ากลับไปที่เคสสมมุติของเรา คนไข้ที่ซึมลงไม่รู้สึกตัว เราจะมองหา toxidrome อะไรเป็นพิเศษคะ
เราก็ต้องตรวจดูอย่างละเอียดเลยครับ เช่นถ้าเจอ anticholinergic toxidrome เราจะท่องกันว่า ร้อน แห้ง แดง ตาพร่า เพ้อ หรือ hot dry red blind mad
อืม
คือจะมีไข้ ผิวแห้ง ตัวแดง รูม่านตาขยาย และมีอาการสับสนเพ้อคลั่ง แต่ถ้าคนไข้ของเรากลับมีรูม่านตาเล็กมาก หรือ miosis หายใจช้าและซึมลง ก็จะชี้ไปทาง opioid toxidrome มากกว่า
ค่ะ
หรือถ้ามาแนวตื่นตัว กระสับกระส่าย เหงื่อแตก ความดันสูงใจสั่น ก็ต้องนึกถึง sympathomimetic toxidrome แต่ต้องระวังไว้อย่างหนึ่งคือ ถ้าคนไข้กินยามาหลายชนิด หรือ polypharmacy toxidrome อาจจะไม่ชัดเจน เพราะฤทธิ์ยาอาจจะหักล้างกันเองได้
แสดงว่าการตรวจร่างกายและหา toxidrome เป็นเหมือนเครื่องมือชิ้นแรก แล้วเครื่องมือชิ้นต่อไปที่ขาดไม่ได้เลยคืออะไรคะ
คือ E C G หรือคลื่นไฟฟ้าหัวใจครับ paper นี้แนะนำให้ทำทุกเคสที่สงสัย poisoning เพราะยาหลายตัวมีผลต่อระบบไฟฟ้าของหัวใจ เราต้องดูจุดสำคัญสำคัญ อย่างเช่น P R interval ที่จะยาวขึ้นในพิษจาก B B หรือ C C B Q R S duration ที่จะกว้างขึ้นในพิษจาก T C A และที่สำคัญคือ Q T C interval ที่จะยาวในยากลุ่ม antipsychotics หรือ methadone
มีค่าตัวเลขที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหมคะ แบบว่าถ้าเห็นค่านี้เราต้องรีบทำอะไรบางอย่างทันที
มีครับ ถ้า Q R S duration กว้างกว่า หนึ่งร้อย มิลลิวินาที จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการชักและภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะชนิดรุนแรง
อือหือ
หรือถ้า Q T C interval ยาวตั้งแต่ ห้าร้อย มิลลิวินาที ขึ้นไปก็จะเสี่ยงต่อภาวะ torsades de pointes ได้ครับ ค่าพวกนี้เป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยสีแดงเลย
แล้วเรื่องการตรวจแลบล่ะคะ ที่เราชอบพูดกันว่าส่งตรวจฉี่เพื่อหาสารเสพติด มันมีประโยชน์แค่ไหนในยุคนี้
ประเด็นที่น่าสนใจมากใน paper นี้คือการชี้ให้เห็นข้อจำกัดของการตรวจปัสสาวะด้วยชุดตรวจสำเร็จรูป หรือ urine immunoassays ค่อนข้างชัดเจนเลยครับ
มันมีข้อจำกัดยังไงบ้างคะ
มันมีทั้งผลบวกลวงจากปฏิกิริยาข้ามกลุ่ม แล้วก็ผลลบลวง เพราะตรวจไม่เจอสารใหม่ๆหลายตัว อย่างเช่น fentanyl analogs ที่กำลังระบาดอยู่
อ๋อ
ดังนั้นความน่าเชื่อถือจึงค่อนข้างจำกัด แลบข้างเตียงที่มีประโยชน์จริง ๆ กลับเป็นอะไรง่าย ๆ อย่าง blood gas หรือการตรวจระดับน้ำตาลครับ ส่วนการเจาะระดับยาในเลือด จะมีประโยชน์เฉพาะยาบางตัวเท่านั้น เช่นพาราเซตามอล ลิเธียม หรือ salicylates ที่มีข้อมูลชัดเจนว่าระดับยาสัมพันธ์กับความรุนแรง และแนวทางการรักษา
มาถึงเรื่องการลดการดูดซึมยากันบ้างค่ะ เรื่องการล้างท้อง หรือการให้ถ่าน activated charcoal ดิฉันรู้สึกว่าแนวคิดเรื่องนี้เปลี่ยนไปเยอะมากจากสมัยก่อนที่ทำกันแทบทุกเคส ตอนนี้เรามีหลักในการพิจารณายังไงคะ
ถูกต้องเลยครับ ปัจจุบันเราไม่ได้ทำเป็น routine แล้ว เพราะยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนว่าช่วยลดอัตราการป่วยหรือเสียชีวิตได้จริง ๆ แต่ก็ยังมีประโยชน์ในสถานการณ์ที่เลือกมาอย่างดี
ค่ะ
Paper นี้เสนอหลักการคิดง่ายๆ เป็น สามคำถามให้เราถามตัวเองก่อนทำครับ ข้อที่ หนึ่ง คนไข้กินยาในขนาดที่เป็นพิษจริงหรือไม่ ถ้าไม่ก็ไม่จำเป็นต้องทำ ข้อที่ สอง เราสามารถทำได้อย่างปลอดภัยหรือไม่ เช่น คนไข้ต้องไม่อยู่ในภาวะเสี่ยงสำลัก และข้อที่ สาม ยาน่าจะยังอยู่ในทางเดินอาหารมากพอที่จะเอาออกแล้วเกิดประโยชน์หรือไม่
เป็นกรอบความคิดที่ดีมากเลยค่ะ มันเปลี่ยนจากการทำตามๆกันมา เป็นการพิจารณาอย่างรอบคอบมากขึ้น แล้วถ้าเราตัดสินใจว่าจะทำ G I decontamination เรามีทางเลือกอะไรบ้างคะ
หลักๆ ก็จะมี activated charcoal หรือ A C นี่แหละครับ ถ้าให้ครั้งเดียวเรียกว่า single dose หรือ S D A C ควรให้เร็วที่สุด แต่ในเคสที่กินยาชนิดออกฤทธิ์นาน หรือยาที่มีฤทธิ์ anticholinergic ก็อาจจะยังให้ได้แม้ว่าจะเลยหนึ่งชั่วโมงไปแล้ว
แล้วการให้หลาย ๆ ครั้งล่ะคะ
การให้หลายครั้งหรือ multi-dose M D A C จะใช้เพื่อเพิ่มการกำจัดยาที่มีการหมุนเวียนกลับเข้าสู่ร่างกายทางตับและลำไส้ เช่น คาร์บามาซิพีนหรือฟีโนบาร์บิทอล
แล้วการล้างท้องแบบอื่น เช่น whole bowel irrigation หรือ gastric lavage ล่ะคะ ยังมีที่ใช้อยู่ไหม
Whole bowel irrigation หรือ W B I เหมาะกับยาที่ไม่จับกับถ่านครับ เช่นธาตุเหล็กหรือลิเธียม ส่วน gastric lavage หรือการใส่สายสวนล้างกระเพาะอาหาร ปัจจุบันมีข้อบ่งใช้น้อยมาก จะสงวนไว้สำหรับเคสที่มาเร็วมากๆ คือ ภายใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงหลังกินยา และเป็นพิษที่รุนแรงถึงชีวิตจริง ๆ
นอกจากการลดการดูดซึมแล้ว เรามีการเร่งการกำจัดยาออกจากร่างกายด้วยวิธีอื่นอีกไหมคะ
มีครับ เรียกว่า enhanced elimination ซึ่งมีทั้งการทำให้ปัสสาวะเป็นด่าง หรือ urinary alkalinization เพื่อเร่งการขับยาที่เป็นกรดอ่อนอย่าง salicylate ออกทางไต และวิธีที่สำคัญมากใน I C U ก็คือ extracorporeal removal หรือการกำจัดยาผ่านเครื่องนอกร่างกาย
ซึ่งก็คือการฟอกไต
ใช่ครับ วิธีมาตรฐานและมีประสิทธิภาพสูงสุดก็คือ intermittent hemodialysis หรือการฟอกไตนี้เอง ซึ่งก็มีกลุ่มผู้เชี่ยวชาญที่ชื่อว่า EXTRIP Workgroup ที่ทำ guideline เรื่องนี้ไว้โดยเฉพาะเลยว่า ยาตัวไหนควรทำหรือไม่ควรทำ
ถึงแม้ว่าการดูแลแบบประคับประคองจะเป็นหัวใจหลัก แต่ก็มียาบางตัวที่มีantidote หรือยาต้านพิษที่สำคัญมากๆ เหมือนเป็นไม้ตายที่เปลี่ยนเกมได้เลย อยากให้ช่วยสรุปตัวที่ต้องรู้ไว้เลยค่ะ
ได้เลยครับ ตัวแรกที่สำคัญมากและพูดไปแล้วในเรื่อง circulation คือ Sodium bicarbonate สำหรับพิษจาก sodium channel blocker ที่ทำให้ Q R S กว้าง
ค่ะ
ตัวที่ สอง ที่สำคัญไม่แพ้กันคือ HIET หรือ High Dose Insulin Euglycemia Therapy สำหรับพิษจาก C C B และ B B ที่มีภาวะ cardiogenic shock หลักการคือการให้อินซูลินในขนาดสูง เพื่อเพิ่มการบีบตัวของหัวใจโดยตรง โดยจะต้องเฝ้าระวังและแก้ไขภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำและโพแทสเซียมต่ำอย่างใกล้ชิดด้วย
แล้วก็มียาที่เราคุ้นเคยกันดี
แน่นอนครับ ตัวที่เรารู้จักกันดีอย่าง N-acetylcysteine หรือ N A C สำหรับ paracetamol overdose และ digoxin specific Fab สำหรับ digoxin toxicity ก็เป็นสิ่งที่ต้องรู้จักเช่นกัน
แล้วถ้าการรักษาทั้งหมดที่ว่ามายังไม่ได้ผลล่ะคะ เรามีไม้ตายอะไรที่เรียกว่า rescue strategies อีกไหม
มีครับ มีอยู่สองอย่างที่สำคัญ อย่างแรกคือ intravenous lipid emulsion หรือ I L L
การให้ไขมันทางหลอดเลือด
ใช่ครับ แต่paper นี้ย้ำชัดเจนเลยนะครับว่า I L L เป็นการรักษาอันดับแรก เฉพาะในภาวะพิษจากยาชาทั่วร่างกาย หรือ L A S เท่านั้น
อ๋อ เฉพาะ L A S เท่านั้น
สำหรับพิษจากยาตัวอื่นที่ละลายในไขมันได้ดี ให้ใช้เป็นทางเลือกสุดท้าย หรือ last resort ในภาวะช็อกหรือหัวใจหยุดเต้นที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาอื่น
แสดงว่าเราไม่ควรใช้พร่ำเพรื่อในเคสอื่น ๆ ที่ไม่ใช่ last
ถูกต้องครับ ผมเคยเจอเคสที่เกือบจะเสียชีวิตจากพิษยาชา แต่พอให้ I L L เข้าไปแล้ว เหมือนพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ
โอ้โห
มันเป็นภาพที่ติดตามาก แต่ก็ต้องใช้ให้ถูกข้อบ่งชี้จริง ๆ ส่วนอีกอย่างคือ V A E C M O ครับ นี่เป็นทางเลือกที่สำคัญมากในผู้ป่วยที่มี refractory cardiogenic shock จากยาที่มีพิษต่อหัวใจโดยตรง อย่างเช่น C C B B B หรือ bupropion หลักการของมันคือการซื้อเวลาให้ร่างกายได้กำจัดยาออกไป โดยใช้เครื่องพยุงการทำงานของหัวใจและปอดไปก่อน
ฟังทั้งหมดแล้วถ้าจะให้สรุปใจความสำคัญจากที่เราคุยกันวันนี้สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่อยู่หน้างาน ข้อแรกที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยก็คือ stabilize first, identify later A B C D คือหัวใจเสมอ
ใช่ครับ และข้อ สอง ก็คือ Toxidrome หรือกลุ่มอาการจากพิษ คือเครื่องมือข้างเตียงที่ทรงพลังกว่าผล lab ที่ต้องรอเสมอ
ข้อ สาม ดิฉันว่าคือการรู้จักใช้ยาต้านพิษที่สำคัญให้ขึ้นใจ โดยเฉพาะ Sodium bicarbonate HIET และ NAC เพราะมันสามารถเปลี่ยนผลการรักษาได้เลย
และข้อสุดท้าย ในเคสที่อาการรุนแรงและไม่ตอบสนองต่อการรักษามาตรฐาน ให้คิดถึงการรักษาขั้นสูงอย่าง E C T R หรือ V A E C M O ให้เร็วขึ้น อย่ารอจนสายเกินไปครับ
ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ครบถ้วนและนำไปใช้ได้จริงมาก ๆ
ก่อนจะจบผมอยากฝากข้อคิดไว้อย่างหนึ่งครับ
เชิญเลยค่ะ
สิ่งที่ paper นี้เน้นย้ำอีกอย่าง และอยากจะฝากไว้ให้ทุกคนลองกลับไปทบทวน practice ของตัวเอง คือการปรึกษาศูนย์พิษวิทยาหรือ Poison Center แต่เนิ่นๆ บ่อยครั้งที่เราอาจจะคิดว่าเป็นทางเลือกสุดท้าย หรือโทรไปตอนที่จนตรอกแล้ว
จริงค่ะ
แต่จริงๆ แล้วการโทรปรึกษาตั้งแต่แรกอาจเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด ช่วยลดความผิดพลาด และหลีกเลี่ยงการรักษาที่ไม่จำเป็นได้
เป็นประเด็นที่สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ บางทีเราก็ลืมไปว่ามีผู้เชี่ยวชาญที่พร้อมจะช่วยเราอยู่
ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามสำคัญกับตัวเองครับ ครั้งสุดท้ายที่เราโทรปรึกษาศูนย์พิษะคือเมื่อไหร่ และเราได้ใช้ประโยชน์จากทัศนะระยะนี้ เต็มที่แล้วหรือยัง
เป็นข้อคิดที่ดีมากเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็หวังว่าเนื้อหาทั้งหมดจะเป็นประโยชน์ในการดูแลคนไข้ของเราทุกคนนะคะ ดูแลคนไข้แล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ